เจ้าพระยามหิศราธิบดี หรือพระยาสุริยเดชวิเศษฤทธิ์ทศทิศวิชัย พระยาปลัดทองคำนั้น ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารรัชกาลที่ 3 เมื่อครั้งพระเจ้าอนุวงศ์ยกลงมาถึงเมืองโคราช บังเอิญเจ้าพระยานครราชสีมาทองอิน และพระยาปลัดทองคำขึ้นไปราชการเมืองขุขันธ์อยู่แต่ยกกระบัดเมือง พระเจ้าอนุวงศ์จึงได้เมืองโดยง่าย เจ้าพระยานครรู้ข่าวปรึกษากับพระยาปลัดให้ลงมาบอกพระเจ้าอนุวงศ์ว่าเจ้าพระยานครหนีไปเมืองเขมรแล้ว แล้วรับอาสาพร้อมทั้งยกกระบัดว่าจะขอตามเสด็จไปเวียงจันทร์ พระเจ้าอนุวงศ์จึงให้คุมครอบครัวไป ระหว่างทางพวกผู้หญิงอันมีท่านผู้หญิงโมเป็นหัวหน้า ก็ออกอุบายเอาใจปรนเปรอพวกทหารลาวจนตายใจ เมื่อปีพ.ศ. 2369 เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ได้เป็นกบฏต่อกรุงรัตนโกสินทร์ ยกทัพเข้ามายึดเมืองโคราชได้ แล้วกวาดต้อนครอบครัวชาวโคราชไปเป็นเชลย คุณหญิงโมภรรยาปลัดเมือง เป็นหัวหน้าก็ออกอุบายเอาใจปนเปื้อพวกทหารลาวจนตายใจ และนางสาวบุญเหลือ น้องสาวได้รวบรวมชาวบ้านหญิงชายเข้าสู้รบ และต่อต้านกองทัพเวียงจันทร์ เข้าต่อสู้ฆ่าฟัน คุมพวกออกรบกับพวกทหารลาว พวกผู้ชายเป็นปีกซ้าย ปีกขวาพญาปลัดพญาพรหมยกกระบัดเป็นกองกลาง ท่านผู้หญิงโมคุมพวกผู้หญิงเป็นทัพหนุน อาวุธมีทั้งปืน 9-10 กระบอก ไม้ตะบองไม้เสี้ยมเป็นเหลาแหลนเข้าต่อสู้ฆ่าฟันพวกทหารลาว ล้มตายเป็นจำนวนมาก ณ ทุ่งสำริดแขวงเมืองนครราชสีมา เมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2369 จนกองทหารเวียงจันทร์แตกพินาศ กองทัพของเจ้าอนุวงศ์ต้องถอยทัพกลับไป ไม่สามารถยกมาตีกรุงเทพได้เป็นผลสำเร็จ ช่วยให้ฝ่ายไทยสามารถกอบกู้เมืองนครราชสีมากลับคืนมาได้ในที่สุด ต่อมากองทัพของกรุงรัตนโกสินทร์ได้ออกไปตามจับเจ้าอนุวงศ์ผู้เป็นกบฏได้ วีรกรรมของคุณหญิงโมในครั้งนี้ ถือได้ว่ากล้าหาญมาก เป็นวีรสตรีที่กอบกู้อิสรภาพ ให้แก่ชาวเมืองนครราชสีมา ไว้ได้ด้วยความสามารถ มีคุณต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง เมื่อความทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาท่านผู้หญิงโมเป็นท้าวสุรนารี เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พ.ศ. 2370 ขณะนั้นคุณหญิงโมมีอายุได้ 57 ปี จากนั้นโคราชได้กลายเป็นชุมทางการค้าที่สำคัญในการติดต่อระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคกลาง มีกองเกวียนกองคาราวานการค้าขนาดใหญ่ผ่าน และเป็นจุดหยุดพักอยู่เสมอ วัดศาลาลอยแห่งนี้สร้างขึ้นโดยท้าวสุรนารีและพญาสุริยเดชหรือปลัดทองคำ ปลัดเมืองนครราชสีมาผู้เป็นสามี ภายหลังจากเสร็จศึกกับกองทัพของเจ้าอนุวงศ์ที่ทุ่งสำริดเล่ากันว่า วัดศาลาลอยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวโคราชนับถือเป็นอย่างมาก เป็นเวลากว่า 200 ปี ขณะยกทัพกลับเมืองนครราชสีมาท้าวสุรนารีได้แวะพักบริเวณท่าตะโก พร้อมกับสั่งให้ทหารทำแพเป็นรูปศาลาเสียงทายลอยไปตามลำตะคอง พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานว่าหากแพรูปศาลานี้ลอยไปติดที่ใด จะสร้างวัดไว้เป็นอนุสรณ์แพดังกล่าวลอยไปติดที่ริมฝั่งขวาของลำตะคอง ซึ่งเป็นวัดร้าง จึงได้สถาปนาขึ้นเป็นวัดและตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดศาลาลอย วัดศาลาลอยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นวัดเก่าแก่เมื่อปีพ.ศ. 2370 ซึ่งได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี และอนุสรณ์สถานเจดีย์บรรจุอัฐิท้าวสุรนารีขึ้นภายในวัด ภายหลังที่ท่านได้ถึงแก่อสัญกรรมแล้ว จุดเด่นของวัดนี้อยู่ที่อุโบสถหลังใหม่ ซึ่งออกแบบโดยรองศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์ ศรีสุโร ที่ได้รับรางวัลดีเด่นแนวบุกเบิกอาคารทางศาสนาจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ปีพ.ศ. 2516 และรางวัลจากมูลนิธิเสถียรโกเศศและนาคประทีป ใช้วัสดุพื้นเมืองคือกระเบื้องดินเผาด่านเกวียนนำมาประดับตกแต่ง เช่นผนังด้านหน้าอุโบสถเป็นภาพพุทธประวัติตอนมารผจญ ผนังด้านหลังเป็นภาพตอนพระเจ้าเปิดโลก ส่วนบานประตูเป็นโลหะลายนูน ภาพเล่าเรื่องมหาเวสสันดรชาดก ภายในมีพระประธานปูนปั้นสีขาว ปางห้ามสมุทร เป็นพระพุทธรูปยืนประทับ สังกัดนครพระนามว่าพระพุทธประภัสสุนทรธรรมพิสารศาลาลอยพิมานวรสันติสุขมุนิน ประตูอุโบสถมีปูนปั้นรูปท้าวสุรนารีนั่งพนมมือกลางสระน้ำ ตัวอุโบสถล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วรูปเสมา สัญลักษณ์ของเมืองเสมาเดิม ด้านข้างมีสถูปขนาดเล็ก ซึ่งเคยใช้เป็นที่บรรจุอัฐิของท้าวสุรนารี ด้วยความดีความชอบในการปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์ พระยาปลัดทองคำเลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าพระยามหิศราธิบดีที่ปรึกษากรมการเมืองอาวุโส รับใช้ราชวงศ์จักรีในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 ส่วนท่านผู้หญิงโมผู้ภรรยาได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นท้าวสุรนารี มีอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อระลึกถึงและยกย่องคุณงามความดีของวีรสตรีสามัญชนคนแรกของประเทศ ที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมือง จึงเป็นบุคคลที่ชาวโคราชภาคภูมิใจ และเคารพบูชาท้าวสุรนารี หรือย่าโมที่ชาวโคราชเรียกขานกันอย่างคุ้นเคย โดยท้าวสุรนารีถึงแก่อนิจกรรม ก่อนท่านสามีในต้นรัชกาลที่ 4 พ.ศ. 2395 อายุ 81 ปี ส่วนเจ้าพระยามหิศราธิบดี พระยาปลัดทองคำ ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อใดไม่ปรากฏ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติในความกล้าหาญของท่าน ที่ร่วมกอบกู้และขับไล่ศัตรู ปกป้องเมืองนครราชสีมา นางสาวบุญเหลือหรือย่าเหลือบุคคลในประวัติศาสตร์ไทยในฐานะวีรสตรีที่มีส่วนสำคัญในการกอบกู้เมืองนครราชสีมาร่วมกับย่าโมจากการเข้ายึดตีเมืองของกองทัพเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ณทุ่งสำริดปีพ.ศ. 2369 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3อนุสรณ์สถานนางสาวบุญเหลือตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมา 12 กิโลเมตร ตามเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 205 ถนนสุรนารายณ์ ชาวนครราชสีมาได้ร่วมสร้างขึ้น และทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พ.ศ.
2529 เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของนางสาวบุญเหลือ และเหล่าบรรพบุรุษของชาวนครราชสีมา ที่ได้พลีชีพเพื่อปกป้องชาติเมื่อครั้งวีรกรรมทุ่งสำริดในปีพ.ศ. 2369 นับเป็นอนุสรณ์สถานอีกแห่งหนึ่งที่ชาวนครราชสีมาให้ความเคารพสักการะเป็นอย่างสูง